ของคาวยังไม่รอดเลยมั่นจะมาทำของหวาน
เออทำได้นะ
เออทำได้แต่ชุดมึงอะไม่ได้ <laughs> วันนี้เราจะมาทำลูกชุบกันนะคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องขั้นตอนแรกหรอก
ทำไม
ขั้นตอนสุดท้ายเลย <laughs> อันนี้เป็นถั่วเขียวที่เราเอาไปต้มมานะคะก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ไปปั่นด้วยกัน ปั่นเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เนื้อแบบเนียนๆแบบนี้เลย
อย่านึกไปมากสิมึงอะ
บ้านเราไม่ชอบกินหวานอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ากินหวานเนี่ยมันไม่ค่อยดีแต่เป็นเบาหวาน
อืม เหมือนน้ำตาลเลย
แต่ละเน่ถ่ายคลิปอยู่พูดขึ้นมาทำไม ใกล้แล้วนี่ ใกล้เมื่อยละ แต่ว่ามันก็เหนื่อยเยอะแล้วล่ะ
ใช่
น้ำลายอ่ะ
ต้องไปไหนดีเนี่ย
เดี๋ยวช่องนี้มัน
เออ
นวดแบบเนี้ยมัน มันเมื่อยไง
อ๋อ
มันมีวิธีที่ไม่เมื่อย
ยังไง
วิธีนี้เราต้องยืนนิดนึง
แล้วก็
อืม
งงตัว
ตรงนี้ไม่ได้นวดเลยไปส่วนนี้หมด
จะทำเป็นแครอทเพราะว่าเรามันใส่ healthy ไง ต้องรู้จักกินผักบ้างนะพี่ดำนะ นี่
เลย
เสร็จแล้ว อันนี้ส้ม
ฮะ
อันนี้กูบอกเลยนี่ก็ยาก ยากกว่าส้ม
ยังไง
แน่นอน กูไม่แกล้ง
อืมคืออะไร
อืม ลูกนิมิต ทำอะไรอ่ะ
เอาเหลืองกู
อืมกูเสิร์ฟเองแหละ
เออ
ดำกำลังทำบุญนะคะ
อันนี้ข้าวโพด
ไหนข้าวโพด
นี่ข้าวโพดข้าวโพด
อืม
โอ้
<laughs> นึกว่ามะม่วง
เหลืองมาก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจุ่มวุ้นวุ้นต้มแล้วเรียบร้อย
เออ
สวยเนาะ
ใช่
สวย
กูอะ
อืม
อืม ตรงไหน
แหมถ้ากูไม่สวยมึงไม่ชอบกูทำไมล่ะ
ใครบอกว่าชอบมึง
อืม
จุ่ม ปึ๊บ ตั้ง เสร็จแล้วนะคะ ลูกชุบอ่ะพี่ดำชิม
กินมะยมก่อนแล้วกัน
ดำกินเลย นี่เป็นไงเป็นไง
ยัง อืม
กินมะยมไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยว
มึงไม่รู้จักเล่นมุก
อืม
ใสกูสายโยนให้เล่น
อืม อืมเอาไหนแล้วมึง
อืม นี่อะไร
พริก อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดอันนี้คือตื่นมาทำเช้าเลยเนี่ยเพราะว่าดูคลิปเขาว่ามันดูทำยาก
อืมตื่นมากี่โมง
บ่ายสาม
อันนั้นไม่ได้เรียกว่าเช้า